บ้านน้ำอ่าง 13 กิโล อุตรดิตถ์ 35 กิโล ครับพี่น้อง นี่เด้อนะครับ ตอนนี้อยู่ทองแสนขันนะครับ แยกทองแสนขันนะครับ ทองแสนขันเนาะ นะพี่น้อง อยู่แยกทองแสนขันเนาะ Winya อยู่นี่ สิเริ่มคลิปจากแยกทองแสนขัน ไปอุตรดิตถ์ให้พี่น้องเบิ่งว่าถนนเส้นนี้เป็นจั่งใดแน่นะครับ งงหลงทางอยู่เลยครับเนาะ โอ้ย ทางก็จะบ่มีบอกเฮานะครับ บ่มีเส้นทาง บ่มีป้ายบอก อาจสิสะท้อนแสงจักหน่อยเด้อครับเด้อ ตอนนี้ใกล้สิ 6 โมงแล้วนะครับ เหลืออยู่ 30 กิโลฮอดอุตรดิตถ์ ว่าสิไปนอนอุตรดิตถ์นะครับเนาะ จะไปนอนอุตรดิตถ์เด้อนะครับ ทองแสนขันนะครับ ทองแสนขันนะครับ เข้าเขตอุตรดิตถ์แล้วนะครับ อุตรดิตถ์ ควรล้าน้อย ยิน พอถ่ายคลิปยามใดนี่ จ้อยจ้อยใส่โลด จะมันดูเว้า สิเป็นยูทูบเบอร์ จะเป็นยูทูบเบอร์
นักเว้า
นะครับ จะเป็นยูทูบเบอร์
ผู้ใหญ่เป็นอย่างชื่อบ่ใช่ผู้น้อย
โอ้ สะท้อนแสงจังหน่อยนะครับ สะท้อนแสงแห้งๆ นะครับ นะครับ สะท้อนแสงแห้ง เพราะว่าตะเว็นมันตก มันลับขอบฟ้า มันสิลับขอบฟ้า แล้วเฮาก็แล่นสวนทางออกไปนะครับ แล่นมาจากเมืองเลยออกมาด้านซ้าย ด้านซ้าย ออกมาภูเรือ ออกมาด้านซ้าย ด้านซ้ายแล้วก็ออกมาเนี่ย นครไทย นครไทยออกชาติการ ชาติการแล่นมาทองแสนขัน ทองแสนขันนะครับ พอทองแสนขันปุ๊บ ออกพุ่งหน้าไปอุตรดิตถ์เลยนะครับ เพราะว่าสิไปจังหวัดแพร่นะครับนะ Winya จะไปจังหวัดแพร่ แพร่อยู่ 100 กว่าโลนะครับ 145 โลนะ เห็นป้ายเนาะ เห็นป้ายแวบๆ อยู่ว่าหั่นนะครับนะ อ่ะ ถ้าไปฮอดอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ 35 ก็เหลือประมาณ 100 กว่าโลก็ฮอดถึงจังหวัดแพร่นะครับ คงบ่ฮอด นอนพักอุตรดิตถ์สักคืนนะครับเนาะ ครับ เลยพาพี่น้องมารีวิวถนนนะครับ ระหว่างทองแสนขันนะครับ ทองแสนขันนะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเนาะ แดดบาดพี่น้องเอ้ย บ่งบอกเลยว่าแดดนี่เปรี้ยงนะครับเนาะ แดดแฮงแท้นะครับ มาทางพี้บ่ค่อยมีภูเขานะครับ มีแต่ว่าก็บ่ได้แล่น ก็บ่ได้แล่นแบบขึ้นเขาลงเขาหลายนะครับ มีแต่ช่วง ชาตการนะครับ ช่วงชาตการออกมาหน่อยนึงนะครับ ออกมาทางทองแสนขันนะครับ นิดนึงนะครับ ก็มีภูเขาลงมาบักชันดิ่งได้เนาะครับ มีอยู่จุดนั้นล่ะหน่อยนึงนะครับ หลังจากนั้นมาก็แล่นสบายนี่เบิ่งดูครับ ถนนแบบว้าซ้ำเฮ็ดไว้เลยถนน ซ้ำของเจ้าของเฮ็ดไว้เลยครับแล่นอยู่ผู้เดียวคอรอคอรอไหมรถคือบ่ค่อยหลายพี่น้อง มันเป็นจังไดเลยบ่ทันได้เวลาเขาเจ้าเลิกงาน 5 โมงกว่าก็เลิกแล้วนะพี่น้องเนาะแต่ว่าทุ่งนาเขาเจ้าบ่ต้องบอกไผนะครับ เขาโอ้ยเหลียวสุดสายหูสายตาครับทุ่งนาเขาเจ้าสุกเหลียงเออเฮอแล้วนะครับ ข้าวเหลียงเออเฮอแล้วเด้อข้าวเขาเจ้าเนาะข้าวเหลียงเออเฮอแล้ว ก็ขออภัยด้วยครับที่ว่าแสงแดดมันส่องบักแฮงเลย อาจสิบ่เห็นภาพที่สวยงามก็พยายามสิถ่ายให้หลบแสงแดดนะครับสิถ่ายเอาภูเขาแน่ทุ่งนาแน่เนาะแต่ว่าถนนอาจสิเบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่เพราะว่าถนนเนี่ยมันสะท้อนแสงแฮงนะครับ แต่ว่าถนนเขาเจ้าสรุปแล้วดีนะครับ เอาเบิ่งทุ่งนาไปเรื่อยนะครับ เนี่ยเบิ่งทุ่งนาเขาเขาเจ้าเลี้ยงเออเขาสุกเขาเตี้ยๆเลยครับต้นกันแท้มาจากศอกหนึ่งนี่แหละนะครับกันแท้เขาเจ้าก็บ่ได้สูงคือบ้านเฮาเลยนะครับ เนี่ยป่าอ้อยป่าหยังเขาเจ้างามงามไหมเป็นจังไดคืองามแต่แถวนี้บ่แห้งแล้งคือกันบ่บ่แห้งแล้งคือบ้านเฮาบ่นะครับภูเขาที่เฮาได้เห็นอยู่นี่มีนะครับแห่งบ่ได้ขึ้นนะครับแห่งบ่ได้ขึ้นป้ายขึ้นปีนนะบ่ได้แล่นถนนนะครับบ่มีถนนขึ้นภูเขานะครับถนนเรียบๆสบายๆพี่น้องนี่เรียบๆสบายๆ
เนี่ยถ้ามีสองบน
นะครับ ภูเขามีอยู่ เป็นโน่นตุโกกิเกโอ้เขาจะเอาน้ำมาจะซ้ายพี่น้องทุ่งนาไหมหน้าปังเขาเจ้ายังเขียวๆอยู่นะครับบ่ทันถอกอยู่
ขี่บ่ไป
นะครับนี่ภูเขามีนะครับเนี่ยภูเขาอยู่ข้างๆทาง เป็นอย่างจัง Winya จังหลบกล้องมาจังซี่นะครับ เพราะว่าแดดมันส่องแดดมันส่องหน้าแบบ ตอนนี้ขับรถไปแดดส่องหน้าบักแฮงนี่ครับเนี่ยนะครับเนี่ยเบิ่งเลยเลยเนี่ยนะครับ แดดส่องหน้านะครับ มือถือไมค์ไฟส่องหน้าบ่แม่นเด้มือถือกล้องตะเวนส่องหน้าเด้นี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเห็นหนทางถนนหนทางที่ Winya ไปเนาะเกิดมาในชีวิตครั้งแรกครับที่มาแบบนี้นะครับ เนี่ยที่ได้มาแบบนี้นะครับ บ่เคยมาจักเทื่อ เกิดมาก็บ่ได้เคยมาถนนเส้นนี้เลยนะครับ ก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้มาถนนเส้นนี้นะครับ เกิดมาจริงๆก็บ่เคยมาเลยครับเส้นนี้นะครับนะ นะครับ ก็เป็นบุญวาสนานำที่ได้มาแบบนี้ แล้วก็สิได้ไปไหว้พระธาตุช่อแฮนะ พระธาตุช่อแฮ พระธาตุคนเกิดปีขาลเด้อ เพิ่นบอกให้มาไหว้นะครับนะ เบิ่งตะเว็นเต็มจอเลย เห็นบ่พี่น้อง มืดเลยนะครับ มืดตึ๊บเลยแนมไปนี่นะครับนะ กะทนเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง ทนเบิ่งถนนจักหน่อยนะครับ Winya ก็สิหันกล้องออกไปทางขวามือแน่ ซ้ายมือแน่ พอไปเก็บภาพข้างทางเนาะ เพราะว่าถนนหันท้ายถนนนี่ มันสิบ่ชัด เพราะว่าแดดมันส่องนะครับเนาะ บางส่วนนะครับ คันเสียงเด็กน้อยเล็ดลอดออกมาขออภัยนะครับเด้อ กะคงสิ ผมบ่ได้เจตนาสินำเสียงนั้นมาใส่นะครับ ก็ขออภัยในบ่ไพเราะนะครับ อาจสิมีเสียงเด็กน้อย นั่นเก่าๆเนาะ แดดส่องคักๆเลยครับ เห็นบ่ แดดกำลังเต็มลงตามภูเขาเลยเด้นะครับ รถแปลกพี่น้อง รถบ่ค่อยมีเลยนะครับ แดดบังภูเขาแล้วมันเลยแสงสะท้อนนะครับเนาะ แสงสะท้อน ถนนเขาเจ้าดีนะครับ ถนนเขาเจ้าดีมากเลยนะ เส้นนี้นะครับ ถนนดีมากเลย แต่ว่ามันเป็นถนนสวนเลนอยู่นะครับ เป็นถนนสวนเลนอยู่นะครับนะ บ่แม่นถนนสี่เลนนะ เป็นถนนสวนเลนอยู่นะครับนะ เนี่ยนะครับ แต่ว่ากว้างนะครับ กว้างขวางเลยแหละนะครับ รถหนักออกริมให้เฮาได้ แซงได้นะครับ
แม่ ออกก็ต้องกิน แม่กินคือกัน
นี่นะครับ โอ้ย แดดป้างเลยครับพี่น้อง แดดแฮง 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 แดดแฮงครับ เนี่ยภูเขาอยู่ด้านขวามือนะครับ เป็นรอบๆภูเขานะครับ รอบภูเขา นี่ทางดีอยู่ครับ ทางดีอยู่เนาะ เหลืออยู่ 30 กิโลนะครับ หลัง 30 กิโลถึงอุตรดิตถ์เนาะ ตอนนี้เวลา 5 โมง 43 นาที 6 โมง 6 โมงก็บ่มืดนะครับ ช่วงนี้นะ ไปหาโรงแรมพักนะครับ อุตรดิตถ์นะครับ หาโรงแรมพักอุตรดิตถ์หนึ่งคืนเนาะนะครับเนาะ รถก็บ่ทันได้พักจักเทื่อมื้อนี้ ได้พักแต่พักกินข้าวนะครับ ยาวอาดลาดอาดลาดเลย นะครับ นะเหล็กน้ำพีเด้อแถวนี้พี่น้อง มีเหล็กน้ำพีหลายๆเด้ นะครับเนี่ยซอยเข้าไปในเหล็กน้ำพีหลายเนาะ ส่วนมากขึ้นชื่อเด้อเหล็กน้ำพีอุตรดิตถ์เนี่ยนะครับแถวอุตรดิตถ์เนี่ยเหล็กน้ำพีเยอะมากนะครับ
ปลามา
เครื่องรางของขลัง
นี่
นะครับ เขาจะปลูกมันคือกันนี่แหละเนาะแดดแห้งให้พี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นชัดเจนบ่เนาะนะครับเนาะ
เยี่ย ปลามาแล้ว
อาจจะบ่เห็นชัดเจนนะครับ ถนนอาจจะบ่ชัดเจนเนาะ นะครับอาจจะบ่ชัดเจน
ปลา
นะครับก็ทนเอาจักหน่อยนะครับ ทนเบิ่งเอาจักหน่อย นะครับ อยากให้พี่น้องเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ นะครับ อยากให้เห็นน้ำนะครับพี่ย่าเห็นก็อยากให้เห็นน้ำว่า ถนนหนทางจะเป็นยังไงแน่ ระวังท่องแสนขันนะครับ เอาป้ายข้างหน้าอย่างนอกบ้านเนี่ยเอาเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามนะครับ ป้ายข้างหน้าว่าจะไกลออกจากท่องแสนขันออกมานะครับเบิกป้าย อุตรดิตถ์ไปไหน อุตรดิตถ์เลี้ยวขวานะครับ ตรงไฟแดงตรงนี้นะครับ พิษณุโลกออกซ้ายนะครับ เนี่ยไฟแดงข้างหน้านี่ครับ นะ ออกไปอุตรดิตถ์นะครับ ไฟแดงข้างหน้า Winya สิออกขวามือ นะครับเนี่ยเป็นถนนสายหลักแล้วล่ะครับถนนสายหลักเลยล่ะที่นี่ นะครับเนี่ยเป็นซีเลนอยู่ด้านเฮาเนี่ยแหละ พิษณุโลกอยู่ด้านนี้นะครับ เห็นบ่หมายเลขถนนที่เข้าไป211214นะครับ นะครับนี่แหละเป็นถนนสายหลักล่ะข้าเจ้าว่านี่ครับ นี่กันเฮามาจากพิษณุโลกนะ ทางพิษณุโลกคือด้านนี้แม่นบ่ครับนี่ นะครับกันเฮามาจากพิษณุโลกแล่นอาลาดมานี่เลย ขึ้นมานี่ไปอุตรดิตถ์เลยเห็นไหมครับเฮาลัดมานะครับเฮาลัดมาเรื่อยๆลัดมาในซอกในซอยเนาะ ผมว่าความแล่นก็แล่นได้ดี นะครับก็ถือว่าแล่นได้ดี ได้ตลอดทางนั่นแหละครับก็แล่นได้ดีบ่ฟ้าวอะนะครับกันเฮาแล่นมาทางพิษณุโลกเลยก็ดีทางมันเป็นซีเลนไผมันเนาะเนี่ย ก็แล่นได้สบายสะดวกคือกันนะครับความเร็ว ก็สิได้ดีอยู่ เดี๋ยวพิจารณานะครับ ขากลับ Winya สิล่องแลน จาก แพร่ลงมาอุตรดิตถ์แผ่นผ่านตรงไปนี่นะเข้าพิษณุโลกเนาะ นะครับลองเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ ครับก็สิได้ฮู้ได้เห็นนำกันระยะเส้นทางแลนต่างๆเนาะ นะครับ Winya พาเที่ยวกับเลาะพาเลาะไปสิละนะครับพาเลาะพี่น้องพาเลาะพี่น้องไป นะครับเนี่ย นะครับเอาได้ค่อยเบิ่งเลี้ยวขวาเข้าไปอุตรดิตถ์จะเป็นจังไดนะครับนะ ครับ พอไฟเขียวแล้วนะครับเราก็ เลี้ยวขวานะครับนี่ทางพิษณุโลกทางนี้นะครับเข้าสิ มุ่งหน้าไปทางอุตรดิตถ์นะครับ นี่ ปาดอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์เลยได้บาดนี้ครับ เป็นทางหลวงเขาเจ้าพิเศษนะครับ คือทางแยกไปจังซั่นมันก็สิเป็นเข้าเขตนะครับ เข้าเขตแบบถนนชนบทนะครับ ถนนชนบทไปเนาะครับ อ่ะ มาติดตามเบิ่งว่าข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ เนี่ย ข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง นี่ ถนนทางหลวงหมายเลข 24 โอ้ 24 กิโลอุตรดิตถ์นะครับ เด่นชัย 75 นะครับ อ่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง อาดลาด อาดลาด อาดลาดเลยบาดนี้นะครับนะ ไปเบิ่งครับ เหลืออยู่ 20 กิโล ถึงอุตรดิตถ์แล้วนะครับ เดี๋ยว Winya พาเที่ยวกะสิพาไปเบิ่งจักคราวนะครับ อาจสิฮอดอุตรดิตถ์ก็ได้ อาจสิบ่ฮอดก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิหาที่พักนำ อาจสิหาที่กินข้าวแล้วไปหาที่พักจั่งซั้นก็ได้นะครับเนาะ หรืออาจจะไปหาที่พักก่อนก็ได้นะครับเนาะ พี่น้อง โอ้ ความเร็วเนี่ยเขาเจ้าจะกำจัดความเร็วด้วยเนี่ย กำจัดความเร็ว กำจัดความเร็วนะครับ ไม่นาน เดี๋ยวรอสักครู่ นี่ครับ เป็นถนนสายหลักเขาเจ้าเลยเด้บาดนี่นะครับ ถนนสายหลัก คันเฮาขึ้นมาจากพิษณุโลกขึ้นอุตรดิตถ์ Winya ว่าอะไรเส้น บ่ฮู้ว่าเส้นใดสิสะดวกกว่ากันนะครับ ตอน Winya ที่มาทางเมืองเลยนี่ วัตถุประสงค์ก็คืออยากมาเที่ยวแถวภูเรือ ขึ้นเขาภูเรือนะครับเนาะ แล้วก็มาไอ้ด่านซ้ายนำนะครับเนาะ ความรู้สึก Winya อยากมาเที่ยวจุดนั้นนำนะครับ บัดนี้คันมาทางพี้ก็สิได้นะครับ มาทางนาแห้วนะครับ นาแห้วมาออกชาติการเลยนะครับ นาแห้วออกชาติการได้คือกันนะครับ ก็จะว่ามันทางภูเขามันสั้นนะครับ แต่เบิ่งในคลิปมันก็สั้นอยู่ เบิ่งในคลิปของยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องนะครับ มันก็สั้น แต่ว่ามันก็ไปได้ รถใหญ่ ขนาดรถใหญ่เขาเจ้ายังมาได้แม่นบ่ เฮารถน้อยไปสิมาบ่ได้นะครับเนาะ รถเฮาบ่รถเก่าแฮง รถใหม่อยู่ พอใช้ได้เฮาก็มาได้เนาะนะครับ ถนนเส้นนี้สี่เลนเด้อพี่น้อง แล่นสบายๆ เลยล่ะนะครับ วิ่งสบายสบาย สบายกว่ากันเยอะเลย ฮัลโหล ฮัลโหล สบายกว่ากันเยอะนะครับ สบายกว่ากันเยอะ เพราะถนนมันกว้างแล้วนะครับนะ Winya ว่าแล่นจังซี่ มันเด้ครับ ไกลก็มันเด้ เฮาใช้เวลาได้เนาะ ช่วงโล่งๆ อัด 103 104 ช่วงโล่งๆ นะครับ ช่วงมันโล่งนะครับ คันแล่นอยู่ในถนนชนบทอาจสิช้า คือรถมันสวนทาง แล้วก็ผ่านหมู่บ้านต่างๆ ผ่านอำเภอต่างๆ เนาะ นะครับ ถ้าพูดถึงถ้าพี่น้องมาเที่ยวกับเลาะมาเรื่อยๆ ก็ได้ครับ คือ Winya พาเที่ยวเนี่ยนะครับ หมายเลข 11 บ่นี่ ถนนหมายเลข 11 บ่นี่นะครับ หมายเลข 11 เนาะ นะครับ ออกจากทองแสนขันออกมา เลี้ยวมาตรงเชื่อมกับถนนสายหลัก ถนนเส้นนี้เขาเอิ้นถนนอิหยังเนาะพี่น้อง ถนนอิหยังบอกหน่อยเด้อ ให้เข้าตัวเมืองก่อนเขาว่ากัน เพราะว่า อุ้ย หลักกิโลใหญ่สิอยู่บนขาวจันทร์ผ่านอยู่ แม่นหยัง โอ้ อ่านดูซิว่าป้ายอะไรบ้าง เนี่ย เห็นบ่ เขาเจ้าแล่นได้เต็มที่เลยนะครับ ฟิว ฟิว นะครับ บ่แน่ขากลับอาจสิพากลับเส้นนี้ก็ได้ครับ กลับลงไปนี่ก็ได้ วิ่งพิษณุโลกไปนี่นะครับนะ นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งนะครับนะ ให้กำลังใจกัน ชมกันไปเรื่อยๆ ว่าเป็นจังไดแน่ เป็นจังไดแน่นะครับ โรงสีข้าว รับซื้อข้าวหลายเนี่ย ตรวจสอบน้ำหนัก โอ้ หม่องนี้ตรวจสอบน้ำหนักเด้อนี่ ตาชั่งเจ้าครับ เห็นบ่ครับ แล่นได้เรียบเลยนะครับ อาจสิบ่ฮอดอุตรดิตถ์ก็ได้นะครับ ภาพมันบ่ชัดแล้วนะครับ พี่น้อง หมายเลข 11 นะ ที่เฮาใช้อยู่ตอนนี้นะ เพราะว่าแดดมันส่องแล้วก็ตัดภาพออก แสงเฮามันบ่เลยบ่ชัดเนาะ ที่เฮาใช้ AH13 นะครับ หมายเลข 12 หมายเลข 11 เนาะ หมายเลขถนนเนาะ ชื่อถนนอีหยังเนาะบาดพี่น้อง ถ้า FC ผู้ใดรับชมอยู่ตอนนี้นะ ซอยบอก Winya แหน่เด้อ คอมเมนต์ให้ Winya ทราบแหน่นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ หันพี่น้องชมคลิปอยู่นี่ก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดถูกใจ ไปกดกระดิ่งกริ๊งๆ นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ ก็คือคอมเมนต์นะครับเด้อ คำตอบคอมเมนต์นี่แหละนะครับ ให้ Winya ทราบแน่ว่า ถนนจากพิษณุโลกนะครับ ขึ้นมาอุตรดิตถ์นี่เขาเจ้าเอิ้นถนนอีหยังนะครับ เขาเรียกถนนอะไรนะครับ ช่วยบอก Winya ทีนะครับ Winya บ่ฮู้จักอีหลี ครั้งแรกในชีวิตเด้อที่ Winya มาถนนเส้นนี้ ขับรถมาเที่ยวถนนเส้นนี้นะ ขับรถมาเองนะครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าถนนเส้นนี้เขาเจ้าเอิ้นถนนอีหยังนะครับ รู้ว่าเห็นแต่ป้ายบอกว่า พิษณุโลกซ้ายมือ ออกมาจากทองแสนขันน่ะนะ ทองแสนขันเนาะ อุตรดิตถ์ขวามือ สิก็เลี้ยวมาซื่อๆ เด้เนี่ยครับ บ่ฮู้เส้นทางซ้ำ รู้แต่ว่าหมายเลขถนน 11 เท่านั้นเนาะครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นชื่อถนนไหมครับ ถนนชื่อถนนอะไร หมายเลข จั่งถนนมิตรภาพก็คือมิตรภาพแม่นบ่ หมายเลข 2 แม่นบ่ ถนนเอเชียก็คือถนนขึ้นไปทางเอเชียนะครับ หมายเลข 1 นะครับ ใช่ไหมนะครับ ถนนเอเชียเป็นถนนเลข 1 เด้ มาถนนเลข 2 ถนนมิตรภาพเด้ครับ นั่นแหละครับ ถนนมิตรภาพนี่ก็คือแยกออกจากถนนเอเชียนะมานะครับ แยกจากถนนหมายเลข 1 ออกมาเป็นหมายเลข 2 นะครับ หมายเลข 3 หมายเลข 4 หมายเลข 5 นี่ โอ้ ความเร็วเด้อนี่พี่น้อง รถจับความเร็วนะครับ อย่าแล่น อย่าแล่นเร็วหลายนะครับ ก็บ่ทันค่ำแฮงดอก 6 โมง 6 โมงแล้วครับ ใกล้แล้วนะครับ เหลืออยู่หน่อยนะครับ เบิ่งตะเว็นมันส่องหน้านะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดเนาะนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัด อย่างที่คิดเอาไว้ ภาพอาจจะบ่สวยงามนะครับ นะ บรรยากาศตะเว็นส่องหน้าแวบๆ นี่นะครับนะ ครับ เฮามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกอีหลีเด้นี่ เพราะตะเว็นมันส่องหน้าเฮาตลอด เห็นบ่ครับเนี่ย ขี่รถไปนี่ตะเว็นแดงจึ่งๆ จึ่งๆ อยู่นี่นะครับ หมายเลข 11 ถนนหมายเลข 11 นะครับเนาะ หมายเลข 11 นะครับ นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อุตรดิตถ์เนาะ เกิดมาก็ฮอดสิมานี่แหละครับ บ่เคยมาจักเทื่อ ถนนเส้นนี้ก็บ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะครับ ได้นะ มาเที่ยวเนาะ จังหวัดอุตรดิตถ์นี่เขตติดต่อเพิ่นจังหวัดใดแน่ ซอยบอก Winya แหน่เด้อพี่น้อง ซอยบอก Winya แหน่ว่า จังหวัดอุตรดิตถ์เฮานี่ ติดกับจังหวัดใดแน่นะครับเนาะ เอาแม่นหยังเมื่อหลายแท้นี่ รถไฟติ
รถไฟค่ะ
ป๊าด ที่สงมาลายรถตู้รถไฟเลย เขาเจ้าหยังลดความเร็วอีหยังเนาะพี่น้องบาดนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าป้ายเพิ่นติดว่าจั่งใด งานก่อสร้างติ งานก่อสร้างอยู่ด้านหน้านี่เนาะ นี่ โอ้ ทางเบี่ยง ทางเบี่ยง แสดงว่าเขาเจ้าต้องสร้างอีหยังจักแนวเนาะ
สี่แยกใจ
งานก่อสร้างอะไรนะเนี่ย
หนูเห็นเป็นเขาเขียนว่า
<coughs> บอกให้พี่น้องไอเว้าหลายโพด ก็ขอฝากถึง FC นำเลยครับเด้อ คันใส่รถใส่ถนนยามกลางคืน อาจสิมองบ่ได้ไกลเด้อครับ จะความเร็วหลายๆ เห็นบ่ เขาเจ้าเฮ็ดหยังบุตรงนี้นะครับ นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยนะครับ เนี่ย จะก่อสร้างอีหยังน้อนี่เนาะ นะครับ Winya ก็บ่ทันทราบรายละเอียดเนาะ
ก่อสร้างสะพาน
โอ้ นี่ทำสะพาน นี่ ทำสะพานบักใหญ่เลยนะ นี่ ป๊าด บักใหญ่เลย สะพานบักใหญ่ รถ โอ้ รถหยังมาใหญ่แท้ ปุ่น โอ้ย นะครับ นั่น สร้างสะพานเนาะพี่น้องเนาะ รถเขาเจ้าสร้างสะพาน สะพานมันอาจจะแคบ หรืออาจจะขยายถนนออกอีกเนาะ นะครับ หมายเลขถนน 11 HAH 13 เนาะ ครับผม เรื่องตือ โอ้ รถใหญ่ก็แล่นหลายเลยครับ ผิวถนนก็ได้ชำรุดอยู่บางส่วนอยู่เนี่ยเนาะ แต่พี่น้องคันขับรถมายามคืนก็ให้ระมัดระวังจักหน่อยเนาะ นะครับ เพราะว่าผิวถนน ผิวจราจรน่ะมีขรุขระอยู่นะครับเนาะ บอกซ้ายเขาเจ้าแล่นนะครับ เขาเจ้าฟ้าวเนาะ ถ้าบ่ฟ้าวนะครับ ค่ำไสก็นอนหั่นล่ะ ก็นอนอุตรดิตถ์นี่นะพี่น้อง นอนอุตรดิตถ์นี่แหละนะครับ นอนอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์นี่ล่ะนะครับ นะ อุตรดิตถ์ตรงไปนี่ล่ะ คลิปยาวจังหน่อยเด้อพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นนำนะบรรยากาศนะครับ ออกจากทองแสนขันออกมา ขี่ออกมานะครับ ก็มาเชื่อมกับถนนเส้นหมายเลข 11 เนี่ยนะครับนะ ก็เลยบ่ฮู้ว่าถนนคือถนนอีหยังนะครับ สายใดเนาะ ใจเย็นๆ ป้ายเพิ่นบอกว่าจังใดนี่ อ่านเบิ่งกันครับ ขอให้เดินทางเต ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ โอ้ย สาธุนะครับ ครับ กะว่าสิถ่ายต่อเนื่อง พอดีหลานโทรศัพท์เข้ามานะครับ แม่นมมันเป็นห่วงนะครับ เด่นชัยตรงไปนะครับ เด่นชัยตรงไป อุตรดิตถ์ตรงไปนะครับเนาะ ครับ ไป ตรงไปพี่น้อง เป็นจังใด เฮาเข้าไปทางอุตรดิตถ์เบิ่งเป็นจังใดเนาะ พี่น้องสิได้ฮู้นะครับเนาะ ครับ ขับตรงไปเลย เข้าในตัวจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับเนาะ บ่แน่อาจจะไปหาพักโรงแรมในอุตรดิตถ์ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับนะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ยังนี่เพิ่นว่าจังใด ลำปาง 130 เด่นชัย 158 อุตรดิตถ์ 7 กิโลนี่นะครับ โอ้ย ภาพบ่ชัดนะพี่น้อง ก็บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ เพราะมันมืดแล้ว ค่ำแล้ว มัน 6 โมงกว่าเนาะ 6 โมงกว่านี่ เอาบรรยากาศซื่อๆ นะครับเนาะ ภาพอาจสิบ่ชัด แต่ว่าเอาบรรยากาศที่เฮาเห็นก็พอเนาะ นะครับ สะดวกสบายนะครับ รถบ่หลายนะ นะ มาทางพี้ก็รถบ่หลาย คือทางอีสานบ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮารถมาหลาย ขอนแก่นเนี่ย โอ้ย ติดบ่เรื่องพึ่งพื้นนะครับ ลมเย็นเพิ่นว่า โอ้ย มันเป็นตาไปนั่งเถอะเนาะ ลมเย็นๆ เนี่ยนะครับ ลมเย็นๆ เนี่ย ตาไปนั่งแต่ลมเย็นๆ นะครับ จุดพักรถนะครับ เข้าในตัวเมืองแล้วนะ เข้าเขตเมืองแล้ว เข้าเขตเมืองอุตรดิตถ์แล้วนะครับเนาะ 6 กิโลนี่หมายถึงตัวเมืองนะครับ แต่ว่าชานเมืองนี่บ่อึดเด้นะครับเนาะ ชานเมืองนี่ไม่อึดไม่อยากนะครับ นี่ครับ นี่ เกาะไทยนั่นนะ เกาะไทย เป็นอีหยัง ฮะ งาม ฮะ เนี่ย ครับ ก็เข้าเมืองตัวอุตรดิตถ์แล้วนะครับ แต่ว่า Winya สิบ่ไปถ่ายในรอบตัวเมืองเด้ เอาแค่มาถึง แค่ถึงตัวเมืองก็พอนะครับเนาะ ก็ฮอดแล้วล่ะครับ ตอนนี้เลยมาแวะปั๊มจักหน่อย ทำภารกิจจักคราวนะครับนะ คลิปนี้คันมีประโยชน์ได้ชมแล้วได้ความรู้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Winya ด้วยครับเด้อ FC ใหม่ๆ กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อแจ้งเตือนเนาะ คลิปหน้าเฮาจะไปเที่ยวไส ไปเบิ่งนำกัน สวัสดีครับ
ทำไมดูมืดๆ อะ ทำไมไม่มีไฟเลยอะ